สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากนะคะ เชื่อมโยงเรื่องที่เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆ ในยุคนี้คือมนุษย์ต่างดาว กับแนวคิดที่มีมานานแล้วในศาสนาอิสลามอย่างเรื่องญินนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตลี้ลับที่ถูกกล่าวถึงมานานแล้ว แหล่งข้อมูลหลักๆ ของเราวันนี้ก็มาจากบทความเรื่อง ญิน มนุษย์ต่างดาวและความลี้ลับในอิสลามนะคะ เป้าหมายก็คือมาดูกันว่าในมุมมองอิสลามเนี่ยสองเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันไหมหรือว่ายังไงกันแน่
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะมันทำให้เราเอ่อได้ย้อนกลับไปดูว่า ศาสนาอิสลามเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เรามองไม่เห็น หรือรับรู้ได้ตามปกติอยู่แล้ว คือเรื่องญินนี่แหละครับ
ค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ญินก่อนเลยดีไหมคะว่าตามคำสอนอิสลามแล้วเนี่ยญินคืออะไร มีอ้างอิงในคัมภีร์อัลกุรอานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในอัลกุรอานบทอัลฮิจรโองการที่ ยี่สิบเจ็ด มีระบุไว้ชัดเจนเลย ความหมายก็คือ และญินนั้นเราได้สร้างมันมาก่อน จากไฟแห่งลมร้อน หรือบางทีก็แปลว่า เปลวไฟที่ไร้ควันครับ
ไฟที่ไร้ควัน ฟังดูลึกลับจังค่ะ แล้วลักษณะสำคัญอื่น ๆ ของญินล่ะคะ มีอะไรบ้าง
ครับ หลักๆเลยก็คือ หนึ่ง. อย่างที่บอกสร้างจากไฟที่เอ่อบริสุทธิ์ หรือบางทีก็ว่ากันว่าเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง ซึ่งต่างจากมนุษย์เราที่มาจากดิน หรือมลาอิกะทุสวังที่มาจากแสง สอง. คือ โดยปกติเราจะมองไม่เห็นพวกเขา เว้นแต่เขาจะจำแลงกายให้เห็นนะครับ
อ๋อค่ะ
สาม. คือมีเจตจำนงเสรีเหมือนมนุษย์เลยครับ เลือกได้ว่าจะศรัทธาหรือจะปฏิเสธ
มีสิทธิ์เลือกเหมือนเราเลย
ใช่ครับ ดังนั้น สี่ ก็เลยมีทั้งญินที่ดี ญินที่ชั่ว ปะปนกันไป แล้วก็ ห้า พวกเขาก็มีความรับผิดชอบทางศาสนา มีการทดสอบเหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ค่อนข้างชัดเจนเรื่องญินนะคะ ทีนี้แล้วฝั่งมนุษย์ต่างดาวแบบที่เราคุ้นเคยกันในหนังหรือตามข่าวล่ะคะ อิสลามมีพูดถึงไหมคะคำว่าเอเลี่ยนอะไรแบบเนี้ย
ในอัลกุรอานหรือในฮะดิษซึ่งเป็นบันทึกคำสอนของท่านศาสดา แต่ว่าก็มีบางโองการหรืออายะในอัลกุรอาน ที่นักวิชาการบางกลุ่มมองว่าเอ่ออาจจะเปิดกว้างถึงความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นที่เรายังไม่รู้นะครับ
อย่างเช่นโองการไหนบ้างคะ พอจะ
ยกตัวอย่างได้ไหม ครับ อย่างในบทอันนะห์โองการที่ แปด มีส่วนที่บอกว่า และพระองค์ทรงสร้างสิ่งอื่น ๆ ที่พวกเจ้าไม่รู้ หรืออีกที่หนึ่งในบทอัชชูรอ โองการที่ ยี่สิบเก้า ก็พูดถึงการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน แล้วก็สรรพสิ่งที่พระองค์ทรงแพร่กระจายไปในระหว่างทั้งสอง
คำว่าสรรพสิ่งนี้ล่ะคะที่บางท่านตีความ
แต่การตีความว่าสรรพสิ่งนั้นหมายถึงสิ่งมีชีวิตนอกโลกจริง ๆ เนี่ย มันก็ดูเป็นการตีความที่เอ่อค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะครับ มีความเห็นต่างในหมู่นักวิชาการไหมคะ มีแน่นอนครับ อันนี้สำคัญเลยคือการตีความแบบนั้นเป็นแค่ทัศนะหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ข้อสรุปที่ทุกคนเห็นพ้องกัน นักวิชาการส่วนใหญ่ก็จะเน้นว่าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจากตัวบทศาสนา ที่จะมายืนยันฟันธงว่ามีสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากดาวเคราะห์อื่นจริง ๆ ครับ คืออัลกุรอานเปิดความเป็นไปได้เฉยๆมากกว่า
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือเปิดช่องไว้แต่ไม่ได้ยืนยัน
ประมาณนั้นครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่เริ่มน่าสนใจมากๆ งั้นเราลองมาเทียบกันดูไหมคะ จุดที่อาจจะทำให้คนคิดเชื่อมโยงกันระหว่างญินกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ย มันมีอะไรที่ดูคล้ายๆกันหรือต่างกันบ้างคะ
ครับ ถ้ามองในแง่ปรากฏการณ์หรือเรื่องเล่าต่างๆนะครับ อาจจะมีความคล้ายๆกันอยู่บ้าง แบบว่าผิวเผินนะ เช่นหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าปกติเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเหมือนกันสองก็อาจจะมีเรื่องพลังหรือความสามารถที่ดูเหนือธรรมชาติ เช่นเอ่อการเคลื่อนที่เร็วมากๆ หรือหายตัวได้อะไรทำนองนั้น
ค่ะค่ะ
หลายวัฒนธรรมทั้งเรื่องญิน เรื่องมนุษย์ต่างดาว สี่บางทีก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการแทรกแซงชีวิตมนุษย์ หรือการลักพาตัว ซึ่งเอ่อก็มีทั้งสองฝั่ง แต่ในมุมมองของญินก็จะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติไป
ฟังดูมีจุดคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วความแตกต่างที่สำคัญสำคัญเลยล่ะคะ มีอะไรบ้าง
จุดต่างนี้ชัดเจนเลยครับ หนึ่งคือถิ่นที่อยู่ อันนี้สำคัญมาก ตามหลักอิสลามญินอาศัยอยู่บนโลกนี้แหละครับ ร่วมกับเรา แต่แค่คนละมิติกัน ส่วนมนุษย์ต่างดาวตามคอนเซปต์ที่เราเข้าใจกันคือมาจากนอกโลก มาจากดาวดวงอื่นเลย
อืม ชัดเจนค่ะ
สอง คือเป้าหมายหรือภารกิจ ญินเนี่ยตามหลักศาสนาคือ มีภาระหน้าที่ทางศาสนาครับ มีการทดสอบจากพระเจ้าเหมือนเรา มีเรื่องของผลบุญบาปการตอบแทนในโลกหน้า
โห ประเด็นนี้ต่างกันชัดเลยนะคะ กับภาพเอเลี่ยนในหนังไซไฟส่วนใหญ่ ที่มักจะมาสำรวจโลก หรือบางทีก็มายึดครองโลกไปเลย ไม่มีเรื่องศาสนามาเกี่ยว
ใช่ครับ อันนั้นคือแก่นเลยที่ต่างกัน ทีนี้มันก็มีเอ่อนักวิชาการมุสลิมบางท่านนะครับที่ตั้งเป็นสมมุติฐานขึ้นมาเฉยๆนะครับว่า ไอ้ปรากฏการณ์ที่คนยุคนี้เรียกว่า ยู เอฟ โอ หรือการเจอสิ่งที่คิดว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย บางทีอาจจะเป็นการปรากฏตัวของญินบางประเภทก็ได้ เพราะญินเองก็มีความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่าง หรือเคลื่อนที่เร็วมากๆได้เหมือนกัน
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ แต่ก็ต้องย้ำว่านี่เป็นแค่สมมุติฐานหรือแนวคิดหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่หลักศรัทธาพื้นฐานหรือที่เรียกว่าอากีดะห์ในอิสลามใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก อากีดะห์คือหลักความเชื่อที่มุสลิมต้องยึดมั่นครับ เรื่องญินมีจริงเนี่ยคือส่วนหนึ่งของอากีดะห์แต่สมมติฐานเรื่อง ยู เอฟ โอ อาจจะเป็นญิน อันนี้เป็นแค่แนวคิดเชิงปรัชญาศาสนา ที่พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์สมัยใหม่เฉยๆ ไม่ใช่ข้อบังคับให้ต้องเชื่อตามนั้นครับ
ค่ะ เข้าใจชัดเจนค่ะ และทีนี้ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยค่ะ ถ้าจะให้สรุปมุมมองทางเทววิทยาอิสลามเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราจะสรุปได้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ สรุปเป็นประเด็นหลักๆ ได้สัก สี่ ข้อนะครับ หนึ่ง. คือการมีอยู่ของญิน อันนี้เป็นความจริงตามหลักศรัทธาอิสลามเลยครับ มีหลักฐานชัดเจน สอง. มนุษย์ต่างดาว แบบที่เราพูดถึงกันเนี่ยคัมภีร์อัลกุรอานเอ่อเปิดช่องความเป็นไปได้ไว้ แต่ไม่มีการยืนยันที่ชัดเจน สาม. ความเชื่อมโยงระหว่างญินกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยไม่สามารถยืนยันได้จากหลักฐานศาสนาว่าเป็นสิ่งเดียวกันครับ และ สี่. อิสลามเอ่อสนับสนุนให้เราศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างในจักรวาลนี้นะครับ ตราบใดที่ไม่ไปขัดกับหลักความเชื่อพื้นฐานของเรา
อืม ชัดเจนและน่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ฟังดูแล้วบางทีสิ่งที่เราพยายามมองหาบนฟ้าไกล ๆ อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก ๆ แค่อยู่อีกมิติหนึ่งมาตลอดก็ได้นะคะ หรือบางทีทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่เรากำลังจะค้นพบความยิ่งใหญ่ใหม่ ๆ ในการสร้างสรรค์ของพระองค์ ที่เรายังคาดไม่ถึงเลยก็ได้
ครับ โลกทัศน์ของอิสลามยอมรับความลี้ลับ และความเป็นไปได้อันกว้างใหญ่ไพศาลของจักรวาลอยู่แล้วครับ สิ่งสำคัญคือเรายังคงศรัทธามั่นคงในพระผู้สร้างองค์เดียว แล้วก็ใช้สติปัญญาของเราในการพิจารณาแยกแยะนะครับว่า อะไรคือความจริงตามหลักการ อะไรเป็นแค่ข้อสันนิษฐาน หรือทฤษฎีที่ยังต้องการการพิสูจน์ต่อไปครับ